สวัสดีครับ ช่องวัดจันเตี้ยสุโขทัยครับ เราจะไปปัดจมูกกันเนี่ย ขออภัย สวัสดีครับช่องวัดจันเตี้ยสุโขทัยครับ วันนี้เรามาดูกินซอยจุ๊ คลิปที่ 2 นะ เมื่อวานนี่ก็มีภารกิจจริงๆ นะน้องนะ มา เอาคำแรก คำแรกครับ คำแรก เอาไส้หมูก่อน ไส้หมูก่อน สั่งวันนี้ก็คงละ 30 กินเนี่ย เอ๊ะ เค็มๆ นะ กินมาก กินมากมันเค็ม ครับ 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 นี่พูดถึงกินซอยจุ๊นะพี่น้อง ถ้าเราจะกินเนี่ย เราจะกินซอยจุ๊เนี่ย ไปเจอร้านเพื่อนหน้าโรงพักเก่า โอ้โห แถมมาจากนักหนาแล้วเหรอ เราไม่ต้องต้ม เราก็ต้มมาเรียบร้อย เนื้อหมูสดๆ มันก็กินได้ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรอะ แต่เดี๋ยวเป็นไม้จับนะ สุโขทัยของเขานิยมกินดิบหรอก ของเขากินดิบหรอก ทำเรียบร้อยแล้ว แซ่บๆ แซ่บๆ นี่แก่นเลยผักกระถิน หอมดอกนะ นี่อาจจะเป็นมันล้วนๆอ่ะนะ มันล้วนๆ แล้วน่ะดังเลยอ่ะตายหาแล้ว โอ้ ขออภัย จะปัดแต่แล้ว ไอ้ ตอนไอ้กระถินมันล้น อ่ะ ครับเลย จุหมู ต่อไปก็แกมนะครับกระถิน หมดนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> หมดนี่ก็ยอม อ่ะ จับเลย คลิปทำบุญนะพี่น้องนะคลิปทำบุญก็ จะมี อยู่ช่องเก่า แบบจะแจ้งทุกคนไทยเหมือนกันจะอยู่ ไทยเก่า นั้นเอาไปเป็นคลิปทำบุญแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นคลิปกินข้าวกินซอยจุ นี่ก็เพิ่งตั้งมาแต่มกรานะพี่น้องนะ สองวัดจันเตี้ยสุโขทัยโอ้ จับ หลายอย่างเป็นสายเนื้อหมู โอ้ หมดละครับปิ่นแก้มมัน สองสามหน่วย นะสองสามหน่วย กับ FC ทุกคน โอ้ มา หมูลงไปแล้ว ผักอีเลือดก็ไม่มีนะผักอีเลือด แล้วผักเลือดสุโขทัยนะ กำว่าพาก็ถึงเรือ สมมติเรากินกันหมด ขับได้ใจนะ ดูเนี่ยคำในใจเนี่ยคำในใจ เจอทางถามว่าขอนากันแล้วสั่งแล้วขอนาไงตกลงอ่ะ คนก็อยากเป็นคนกับแพ้ แบบนี้ เป็นหมูสามอยู่ ครับทุกอย่างดูครับ ก็ เอาแต่บุญแต่วาสนา มันก็ห้ามไม่ได้ ใช่ไหม แต่มันก็ใส่งามๆ อันนี้ สุดท้ายแล้วครับ แกงก็พักกระสิง วันนี้ก็ทนร้อนน้อยอ่ะ เรากลัวไอ้พัดลมจะดังกวน FC นะ เดี๋ยวเราวันนี้คลิปสุดท้ายนะพี่น้อง ลงเยอะมันจะยังมันจะลงไม่ได้ ไอ้สองชิ้นอ่ะ มันเคยนั่นแหละเนี่ย มันก่อนเราไป เดี๋ยว FC หาเขาเอ๊ะทำไมลงปากวงไรอ่ะ ไม่ใช่ ไอ้นั่นมัน เนื้อมันติดฟัน แต่ข้างหน้าว่า เมงเขาจะกลับมาอยู่ที่ผลแอ หมู่10เกาะตะเลียงนะ หมู่10เกาะตะเลียงก็จะ หมู่10เกาะตะเลียงอ่ะ ถ้า ผู้ใหญ่เหมือนมดพระ เมื่อไหร่นะก็จะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน ก็ ให้ ผมก็สนับสนุนให้เมงนะลงผู้ใหญ่ นะให้เมงลงผู้ใหญ่ ก็หลานชายนั่นแหละพี่น้องนะหลานชาย พอพี่เวียงเขามา ถมดินไว้ คือว่าจะทำบ้านไว้ข้างถนนใหญ่แหละ เดี๋ยวขำท้ายแล้วขำท้ายแล้ว ขออภัยนะขออภัยเรื่องเป็นผู้ภาพนะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคน ที่ติดตาม กับคลิป กินซอยจุ วันนี้จุหมู แกมกับผักกระถิน นะ วันนี้ เดี๋ยว เอาชิ้นสุดท้ายงามๆชิ้นสุดท้ายงามๆนะนี่ เดี๋ยวไอ FC ดูใกล้ๆ โหนี่น้ำพริก <laughs> จิ้มน้ำพริกวะเนี่ย ก็ไม่ได้มีเครื่องยำนะครับจิ้มน้ำพริกเอา นี่ดูใกล้ๆนี่ใส่หมู โอ้ใส่หมูงามๆอู้ ดี กิน ไป ต้องบอกว่าร้อยหรอกแซ่บๆไปกันนะของ แซ่บๆแล้วเดี๋ยว เหือก็ออก <laughs> ก็ไม่การละปาดนะเนาะไม่การละปาดเหือเพราะว่า ก็เกรงใจ FC ไว้แล้วกันนะ พัดลมก็ไม่ได้เปิดแล้วมันก็ดังรบกวนไง กลัวมันจะดังเสียงรบกวน คำสุดท้ายนะน้องคำสุดท้ายคำสุดท้ายของคลิปสุดท้าย บอก เรียบร้อย เดี๋ยวใช้กัน เดี๋ยวจะนอนไม่ได้ เดี๋ยวเกี่ยวกันจะหมดหรอก น้ำก็ใหญ่อยู่ กินใน FC ดูกงๆเลยนะ มันน้ำบ่อยจน มาจากประปาหมู่บ้านหมู่หกไปแล้วเนาะ ล้างฟันไปในตัว เอาขอความสุขความเจริญกับบรรดา พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมทั้งสองคลิปคือช่องวัดตันเตี้ยสุโขทัย นะ วันนี้ดูกินซอยจุหมูนะเดี๋ยวก็ที่ FC ที่ขอกันมานะเดี๋ยวไม่นาน จะมีอาหารสิงโต จัดให้นะอาหารสิงโตจัดให้ <laughs> จะมีอาหารสิงโตจัดให้ นะ ก็กินเสือร้องไห้แล้วนะเสือร้องไห้แล้วก็ไอ้ ดอกจอกหรือว่าพุงงัวนะพี่น้องนะ เราไม่ต้องต้มแล้วนะเราไม่ต้องต้มละ ดอกจอกนี่เราจะปิ้ง แล้วก็ เราจะปิ้งไงนะปิ้งให้มันหอมๆนะ แล้วโดยเฉพาะ เนื้อเสือเนี่ย อยากจะกินก็ตอนแย่ก็หัวซุปยกพาตัวเองเอาแล้วก็ ทำเพื่อ FC อยู่แล้วนะพี่น้องนะ เพื่อ FC ฝากกันด้วยนะกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กำลังใจ กับช่องวัดจันเตี้ยสุโขทัยนะ วันนี้ก็หมดเวลากินซอยจุกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ